สวัสดีครับทุกคน หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้ติดเทอร์โบเรียบร้อยนะครับแล้วก็เมียจับได้เรียบร้อยนะครับมีหลายคนถามว่าคืนนั้นผมเป็นยังไงอยู่ดีไหมนะครับซึ่งผลก็คือตามรูปนี้เลยครับ ตอนนี้ที่ติดเทอร์โบนะจากการที่เราลองเรา warm นะครับมันก็ใช้งานได้นะมีแรงม้าเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็อัตราการกินน้ำมันยังไม่รู้นะเพราะว่าไม่ได้ไถแปลงใหญ่ๆนะแต่สิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดก็คือท่อนะครับเพราะว่ามันใหญ่3นิ้ว คือเอาจริงๆอ่ะ ผมมีท่อเก่าอยู่ไง ถ้าผมไม่มีท่อเก่านี้ท่อใหม่อันนี้ผมก็จะมองว่ามันสวยนะครับแต่ผมมีของที่มันสวยกว่าแต่ว่าปัญหาก็คือมันเป็น2นิ้วแล้ววันนี้มัน3นิ้วมันก็เลยใส่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาท่ออันนี้นะครับไปใส่อันนี้ โดยการที่เราจะต้องตัดหม้อพักอันนี้นะครับเพราะว่าแป๊บตรงนี้มันเป็นเหล็ก2นิ้วผมก็จะตัดตรงนี้นะครับตัดตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นแล้วก็ได้ซื้อใหม่ทุกคน <laughs> ไอ้ท่อนี้ผมจะเอาไปใส่95ส่วนหม้อพักเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อให้เข้ารูปนะครับโดยใช้เป็นปลาย3นิ้วแล้วเดี๋ยวผมจะแจกทุกคนในคลิปนี้แหละ ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวแจกกับผมเซ็นได้เลยแทรกเตอร์โอมนะครับเอาแต่คอท่อนะครับเพราะว่าผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับตั้งไว้ก็ไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวผมจะแจก FC ที่มีรถรุ่น L ในคลิปนี้แหละส่วนคนที่มีรุ่น M อย่าเสียใจอย่าน้อยใจนะเดี๋ยว ถ้าผมรวยวันไหนนะผมเอามาแจกครับท่อรุ่น M นะเอาละครับแต่ก่อนที่เราจะถอดนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันอีกสักทีนะแล้วเดี๋ยวพอเราใส่ท่อไอตัว2นิ้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงปิดท้ายอีกสักทีแล้วเปรียบเทียบกันนะว่าอันไหนจะดังดีกว่านะครับมาฟังเสียงก่อน ซึ่งเดี๋ยวเทอร์โบนะครับผมจะเอามาขายในเพจนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เปิดขายนะครับเพราะว่าผมอยากจะลองให้มันแน่ใจก่อนนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้ดีจริงๆนะตอนนี้แรงม้าเรารู้แล้วว่าได้เพิ่มมาประมาณ 30% นะครับก็ประมาณ15ตัวนะครับแต่ว่าไอสิ่งที่ผมอยากรู้เพิ่มเติมคือถ้าเกิดทำงานทั้งวันความร้อนจะขึ้นไหมตอนนี้ยังไม่มีโอกาสทำทั้งวันนะครับเพราะผมก็ไม่ค่อยว่างด้วยนะถ้าเกิดว่าใช้งานดีจริงๆนะครับเดี๋ยวผมลงขายในเพจนะครับแล้วก็ให้ทุกคนมาอุดหนุนนะผ่านการที่ผมใช้งานและรับรองมันต้องดีจริงๆครับถ้าเกิดโบที่ไม่เหมาะสมกับรุ่นรถนะเดี๋ยวความร้อนมันจะขึ้นประมาณนี้ทุกคน โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปที่ร้านท่อกันเลยครับเห็นเมียคนอื่นมันชื่นหัวใจ คิดอยากกลับไป วันหน้าเมียรักเปรเลยหน้าเมีย เลยหน้านี่รู้จักไหมนี่ อย่าเอิดกับ
Đòn
เพื่อนอย่าเอิด
đòn chính đòn chính đòn chính nó na đơn lại hết vậy.
คือหลังจากที่เราแต่งรถอะเจ๊ค่อนข้างจะโกรธนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปง้อเจ๊โดยการเดี๋ยวผมจะแวะกดเงินสัก10,000นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เมียกราบให้ดูทุกคนคอยดูว่าเมียกราบผัวเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะไปกดเงินแล้วเดี๋ยว เราจะเอาไปให้เจ๊กันนะอ๋อยิ่งใหญ่อะครับเมียกราบอะ <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวรู้ครับว่าเมียจะกราบผมหรือเปล่าถ้าไม่กราบแล้วผมไม่ให้นะเหมือนเนี้ยผมเอาไปแต่งรถอีกทุกคนเรายังมีพวกฟองเปียกนะครับมี oil cooler ที่เราจะต้องติดเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อประสิทธิภาพและเพื่อความสวยงามนะ แต่ถ้าเจ๊ยอมกราบเดี๋ยวผมจะให้เจ๊ทุกคน เอาละครับนี่ครับหน้าตาของเราจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวใส่ปลายท่อ2 นิ้วนะครับ นี่ครับออกจากตรงนี้ แต่มันขึ้นบนนิดนะป่ะนะไม่ฟื้นเดี๋ยว โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราลองฟังเสียงกันดูนะครับว่ามันจะแตกต่างจากท่อ3 นิ้วหรือเปล่านะอันนี้เป็นปลาย2 นิ้วนะครับ
ลืมตั้งเนี่ยนะ
เอาละครับมาฟังเสียงกันปอตัดเบิ้ลเลยดีป่ะ เราจะให้พ่อนะครับสตาร์ทก็เบิ้ลนะ อ๋อ นี่ ผมว่าอันนี้ดังแน่นกว่านะครับ แล้วก็เสียงเทอร์โบจะออกชัดกว่าปิ้ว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 เวลา slow นะ นี่ โอเคครับ นี่นะเวลาจอด slow จะได้ยินเสียง อันนี้ได้ยินเสียงเทอร์โบมากกว่านะบอลนะเวลาจอดเยอะๆนะ
ไม่จัดการอยู่
เออ
ไม่ได้
เอามาฟังเสียงปิดท้ายอีกทีแล้วเปรียบเทียบกันนะว่าอันไหนจะดังดีกว่านะครับมาฟังเสียงก่อน เอาละครับเสร็จเรียบร้อยในการเปลี่ยนท่อของเรานะครับซึ่งทุกคนก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างท่อ2นิ้วกับ3นิ้วนะครับส่วนการทำงานเสียงจะดังยังไงจะแรงสักแค่ไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปต่อไปเลยนะครับและสุดท้ายนะครับนี่ท่ออันนี้นะของรุ่น L นะครับผมจะแจกนะครับใครที่จะเป็นผู้โชคดีท่อพร้อมลายเซ็นแทรกเตอร์โอมนะครับ แล้วก็สติกเกอร์แทรกเตอร์โอมนะครับอีก1แผ่น แจกในเพจเท่านั้นนะครับในเพจรถไถสายใต้นะครับใครที่มีรุ่น L ก็เขียนรุ่นรถมาแล้วกันนะครับว่า L เท่าไหร่แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับไม่ต้องส่งไม่ต้องเขียนที่อยู่เดี๋ยวผมจะติดต่อไปเองทาง message ในเพจนะครับย้ำนะครับแจกในเพจ1คนที่มีผู้โชคดีนะครับเอาไปติดตั้งแล้วก็หาปลายท่อ3นิ้วนะครับแล้วก็สติกเกอร์ครับลงอาคมเรียบร้อยสุดท้ายที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นนะผมจะให้เงินเจ๊10,000ทุกคน แต่ว่ามีคือเจ๊ต้องกราบผมก่อนกราบตรงนี้กราบแบบงามๆสักหนึ่งที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กราบไป หนึ่งทีเอาไม้เบอร์หนึ่ง
อีให้ดีๆไหมนะ
เบอร์หนึ่งเอาไม้
รักน้องกันมีทุกเหล่าแม่คืนนี้ นะ
<laughs> นี่แหละนี่แหละไม่ให้พูดแบบนี้ไม่ให้กราบก่อนดี
แอม คืนนี้ปอนอนหน้าบ้านเหรอ <laughs> เอามาเลยเร็ว
ไม่เอาใช่ไหม ไม่เอาเต็งรถหลานนะ
<laughs> เขาว่าอะไร
<laughs>
เวนนี่ก็แค่นี้ไม่
อ๋อลูกใจจอกปอมันเลยแล้วอ่ะ
เอาเร็ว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 
เนี่ยไม่ไง
เอาให้เจ๊10,000นะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเกิดเราแต่งรถเมียคงจะไม่ด่าแล้วแหละทุกคน
กระดาษเลยเนี่ย
ทุกอย่างตอนเป็นคนแม่มด
หนูทำไมอ่ะ
สมบัติอะไรกับตอนเป็นก้อนแม่ทรัพย์สินอะไรกับตอนเป็นก้อนแม่มดเลย
ครับสมบัติอะไรต้องเป็นของแม่หมดเลยโอ
มัน
เคครับถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์ทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่กราบจริง
ฮะ
กราบ เห็นไหม
อุ้ย
เห็นไหม
ไม่ได้เลย อยากจะขายแล้ว